สวัสดีครับ อยู่กับเราน้องลักกี้พี่โดโดนะครับ วันนี้ก็ เช้าๆนะครับ หลังจากที่เราลงน้ำแล้ววันนี้เราจะขึ้นป่ากันนะครับ ขึ้นป่ากันนะครับผม <laughs> ก็ช่วงนี้ก็จะมีพวกกิ่งไม้ต้นไม้นะครับ ให้กินนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูว่า วันนี้เรามากับใคร ไปกันเลยครับ ก็วันนี้ ก็ไปกับน้องลักกี้ครับ พี่โดโดอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ไปลูกไป วันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ ก็จะสั่นสะเทือนหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับผม ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าแล้ง ปีนี้จะแล้งเร็วหน่อยนะครับผม ก็เลย ใบไม้แห้งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปตามไม่ทันพี่โดโดกัน โอ้โห เดินไม่ทันเลยครับผม เดินไม่ทันเด็กๆเลย ไปลูกไป วันนี้พ่อจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไกลหรือใกล้หรือไกล วันนี้ก็ควานแซมก็ขึ้นไปป่าเหมือนกันนะครับกับ แม่เล็กนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดู ตอนนี้ก็เดินถึงทาง ลาดยางฮะ กี่เทิร์นกี่ บ้าแข้งกับบึนแข้งแน่กับบึน จำได้เด้นะ ดูครับดูครับ ดูครับ ความสนุกสนานของนาง เดินตะมุตะมิวันนี้มากับพี่โดโดเช่นเคย นะครับผม ช้างจะกินกิ่งไม้ตอนไหนตอนนี้นะครับ ตอนที่ว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยช้างจะชอบกิ่งไม้ แล้วก็จะมีพวกเถาวัลย์ จะมีพวกต้น หลายๆต้นนะครับ ต้น เค็ง ต้นเต็งไม้เต็งนะครับผมช้างจะชอบกิน ใบแล้วก็มี ไม้ เหลื่อมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าภาษากลางเรียกว่าอะไร <laughs> เมื่อวานลงน้ำแล้ววันนี้ขึ้นป่าบ้าง ยาเนอะ โอเซมเนอะ มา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 รถมาลูกกี่มา มานี่มา มานี่มารถมา รถมารถมาแอบรถ ไปลูกไป นี่แหละครับคือชีวิตของช้างว่างงาน ไป กลัวพ่อไม่ไปด้วยครับดูดูดู ดูอะดูอะ ถอยหลังไปได้ไงไปไป เดินหน้าก่อนนะครับผม ให้เดินก่อน นี่ช้างจะกินไม้แบบนี้ครับผม นี่ครับไม้เต็งแบบนี้จะกินครับ ใบไม้แบบนี้เขาเรียกไม้เต็งอ่ะ เฮีย เฮีย นี่ เห็นปะ เรียกว่าเราได้ที่ผูกพี่โดโด้แล้วนะ นี่ครับเราก็ต้องผูกกับต้นน้ำนะครับเพื่อกันเวลาเขามาเล่นนะครับมาถูมาทำให้หักบางทีช้าง บางเชือกก็จะทำให้ต้นไม้หักแล้วก็ให้ตัวเองออกไปนะครับผม แต่ว่าใส่ต้นน้ำแบบนี้น่าจะไม่ไปไหนครับผม โอ้ใจเย็นลูก จะมีต้นโมกด้วยนะครับช้างก็จะกินต้นโมกด้วย ผูกแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่โดโด้ผูกก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะผูกตามหลัง แต่ว่าไม่รู้เราจะผูกตรงไหนลองดูก่อนนะครับ ถูต้นไม้ใหญ่คันนะครับผม
ขนาดมันสู้ป้อง
มา
ตัดยังไง
นี่เสียไหมมาไล่ครับ ถูกันถูคันนะครับ
มา
เงียบครับเงียบ มีแต่เสียงเลื่อยยนต์ครับเลื่อยยนต์ก็น่าจะเพราะว่าเราไม่ได้ผูกขึ้นไปไกลนะติดหมู่บ้านเอง
มา เฮ้ย
เตอหน้าเจียงกี่
มุดบุญจ้างมุดแค่สร้าง
นี่ซับในกับซับตะมวยตะมวย ผูกนี่นะครับใกล้ๆพี่โดโด้นะครับอยู่ตรงนู้น ดูกินนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยช่างตัวเลย แต่พี่ก็อ่อนก็เลย บุญเตอร์ก่อนตึง เอากันมันเลย โอ้ย
จ้าเอ จ้าเอ อยู่ฝั่งนี้นะครับ
มามาตัวจะได้มาตัวจะ
น้ำ เดินระวังนะครับน้ำเยอะ
มามามา มามา
เดี๋ยวจะวัดโซ่ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ถึงถนน
มา
สุดแล้วบ่ โอเครอ เอา จะเอ๋ นี่ ต้นติงเนี่ย นี่ นะ นี่ นี่ครับกิ่งแบบนี้ครับกิน เนาะกินไหม กินไหมครับ กินครับผม พวกนี้จะไปช่วยสมานแผลในท้องนะครับสมานพวกแบบ เหมือนว่าเป็นยาบำรุงนะครับภายใน นะครับกิ่งไม้ต้นไม้นะครับให้น้องได้กินกัน ผม ยก นี่นะครับต้นหนึ่ง กี่มา กี่ไหนกี่มา เอา ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าสุดแล้วนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ฝั่งนี้พี่โดโด มา สุดแล้ว หันมาฝั่งนี้ก็ลักกี้อยู่ฝั่งนี้พอดี ครับผม นี่นะครับ ไป
Tak buat tak nak.
เตอ กลับบ้านครับ เราก็ไม่ได้ปลูกใกล้ถนนนะครับติดถนนเลย นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาต้นสับปะรดมาโยนให้น้องกินตรงนี้นะครับ แถวนี้จะเป็นลูกกิ่งไม้ที่ช้างกินเยอะ เดี๋ยว ลักกี้นี่เหมือนซับมงคลเลยครับ โจมหักต้นไม้ พี่โดโด้นะครับไป บ้าน ใครมารับวันนี้ แล้วทำไมไม่ไปโรงเรียนครับ
สวัสดีครับ
ทำไมคุณไม่ไปโรงเรียนครับผม
เจ็บท้องครับ
เจ็บท้องคุณหายยัง
ยังครับ
จริง
เจ็บอยู่นิดหน่อยครับ
ๆดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
เกี่ยวครับผมดีขึ้นแล้ว โอ้นะครับสับมงคลสองครับมาดูครับ ไอ้เหยียบหักแล้วครับ <laughs> นี่ครับผม ไอ้ซับสองครับซับสอง น้องชายของซับมงคล ครับหักต้นไม้แล้วครับ ระวังกระดิ่งหายนะลูก <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาไปนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องพลายซับมงคลซีโดโดโดนะครับหรือช่องน้องลักกี้พี่โดโดด้วยนะครับผม ก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม